สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเซลออยนะคะ วันนี้เราจะมาส่งมอบฝูงกระทิงพันธุ์ดุนะคะ L5228 นะสำหรับลูกค้าที่เราจะมาส่งมอบวันนี้ที่บ้านบงใต้นะคะตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน เดี๋ยวเราจะมาส่งมอบกันเข้าไปชมกันเลยค่ะ
มาซื้อที่ปิติคูโบต้าสกลนครนะครับ เท่ครับ ศูนย์บริการใกล้บ้านครับ เซลล์บริการดี ของแถมเยอะด้วยครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการคูโบต้าปิติสกลนครขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย วันนี้มันยังไม่พอแค่นี้นะคะสำหรับของแถมของเรา เรามี big surprise ให้กับลูกค้าลูกค้าได้รับทองด้วยค่ะ
เย้ ดีใจด้วยนะคะ
โอ้โห เป็นคันแรกนะคะของโชว์รูมของเราที่ได้ส่งมอบ
ทองคำ
L5228 ลูกค้ารับ gift set และทองไปเลยค่ะ
ตบมือค่ะ เปิด
ขนลุก
โอ้คนหัวลุกกันค่ะ